สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Grace TV ค่ะ วันนี้เกรซจะมาวาดภาพเด็กผู้หญิงน่ารักใส่ชุดคลุมปลาฉลามกันค่ะ เริ่มเลยค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เกรซมีเกี่ยวความรู้เกี่ยวกับฉลามค่ะ เพื่อนๆรู้จักฉลามกันไหมคะ เกรซเชื่อว่าทุกคนต้องรู้จักฉลามกันแน่นอนค่ะ วันนี้เกรซมีเกี่ยวความรู้เกี่ยวกับฉลามน้ำเงินค่ะ ถ้าเพื่อนๆอยากรู้แล้วแล้วก็เดี๋ยวเราไปเริ่มฟังกันเลยค่ะ ฉลามน้ำเงิน หรือที่รู้จักกันในชื่อฉลามน้ำเงินใหญ่ เป็นฉลามสายพันธุ์หนึ่งที่อยู่ในวงคาชาฮินิแด และเป็นสมาชิกเพียงชนิดเดียวในสกุลนี้ที่อาศัยอยู่ในน้ำลึกในมหาสมุทร เขตอบอุ่นและเขตร้อนของโลก โดยเฉลี่ยแล้วมีความยาวประมาณ สาม เมตร และชอบน้ำที่เย็นมากกว่า ฉลามน้ำเงินอพยพในระยะทางไกล เช่น จากนิวอิงแลนด์ไปยังอเมริกาใต้ ฉลามน้ำเงินเป็นสัตว์ที่สามารถเคลื่อนไหวได้เร็วมาก ฉลามน้ำเงินเป็นสัตว์ที่ออกลูกเป็นตัว และมีลูกครอกใหญ่ตั้งแต่ ยี่สิบห้า ถึง หนึ่งร้อย ตัว พวกมันกินปลาตัวเล็กและปลาหมึกเป็นอาหารหลัก แม้ว่าพวกมันจะกินเหยื่อที่ใหญ่กว่าได้ก็ตาม นักล่าของฉลามน้ำเงินบางส่วนได้แก่ วาฬเพชฌฆาตและฉลามขนาดใหญ่ เช่น ฉลามเสือและฉลามขาว อายุขัยสูงสุดยังไม่ทราบแน่ชัด แต่เชื่อกันว่าพวกมันสามารถมีอายุได้ถึง ยี่สิบ ปี เมื่อเรารู้จักฉลามน้ำเงินแล้ว เดี๋ยวเราจะมารู้จักลักษณะรูปลักษณ์ภายนอกของฉลามน้ำเงินกันค่ะ ถ้าเพื่อนๆอยากรู้แล้วแล้วก็เดี๋ยวเราไปเริ่มฟังกันเลยค่ะ ฉลามน้ำเงินมีลำตัวสีอ่อนและมีครีบบอกยาว เหมือนกับฉลามชนิดอื่นๆ ฉลามน้ำเงินมีสีตัดกัน โดยส่วนบนของลำตัวเป็นสีน้ำเงินเข้ม ด้านข้างสีอ่อน และส่วนล่างเป็นสีขาว ฉลามน้ำเงินตัวผู้โดยทั่วไปจะโตได้ถึง สองถึงสาม เมตร ในขณะที่ตัวเมียจะมีขนาดใหญ่กว่า เมื่อโตเต็มที่ตัวอย่างขนาดใหญ่สามารถโตได้ถึง สี่ถึงหก เมตร ฉลามน้ำเงินมีรูปร่างค่อนข้างยาวและเพรียวบาง โดยทั่วไปตัวผู้จะมีน้ำหนัก ยี่สิบเจ็ดถึงห้าสิบห้า กิโลกรัม และตัวเมียจะมีน้ำหนัก เก้าสิบสามถึงหนึ่งร้อยแปดสิบสอง กิโลกรัม ฉลามน้ำเงินยังเป็นสัตว์เลือดเย็นและมีประสาทรับกลิ่นที่เป็นเอกลักษณ์ค่ะ เมื่อเรารู้ลักษณะรูปลักษณ์ภายนอกของฉลามน้ำเงินแล้ว เดี๋ยวเราจะมารู้เกี่ยวกับระบบประสาทสัมผัสของฉลามน้ำเงินกันค่ะ ระบบประสาทสัมผัสทั้งห้าที่ฉลามน้ำเงินมีร่วมกับสมาชิกอื่นๆในวงคาชาฮินิแดได้แก่การมองเห็น การได้ยิน เส้นข้างลำตัวการรับรู้ทางเคมี และการรับรู้ไฟฟ้า ประสาทสัมผัสเหล่านี้ช่วยให้ฉลามสามารถรับรู้และตอบสนองต่อสิ่งเร้ารอบตัวได้ดีค่ะ ดวงตาของฉลามน้ำเงินที่พัฒนามาอย่างดีจะมีความแตกต่างกันในโครงสร้างตาของพวกมัน ซึ่งเป็นลักษณะเฉพาะของการปรับตัวเพื่อการมองเห็นในสภาพแวดล้อมที่มีแสงหลากหลายตั้งแต่ผิวน้ำที่มีแสงสว่างจ้าไปจนถึงความมืดมิดของท้องทะเลลึก ตำแหน่งด้านข้างของดวงตาทำให้มีระยะการมองเห็นแบบไซโคลเปียน สามร้อยหกสิบ องศา หูชั้นในของฉลามประกอบด้วยเขาวงกตเยื่อบางๆ ซึ่งประกอบด้วยช่องครึ่งวงกลมสามช่องที่เต็มไปด้วยของเหลวและเรียงตัวในแนวตั้งฉาก ฉลามเหล่านี้ไวต่อความถี่ที่ต่ำประมาณ หนึ่งร้อย เฮิรตซ์ แต่สามารถได้ยินเสียงที่มีความถี่สูงถึงประมาณ หนึ่งพัน เฮิรตซ์ เส้นข้างลำตัวของฉลามสีน้ำเงินเป็นโครงสร้างที่รับความรู้สึกทางกลศาสตร์ที่สามารถตรวจจับการเคลื่อนไหวของอนุภาคได้ ดังนั้นจึงสามารถตอบสนองต่อการรบกวนทางกลศาสตร์ที่เกิดจากสิ่งเร้าที่ไม่ใช่เสียงได้ เส้นข้างลำตัวนี้ใช้เพื่อกำหนดทิศทางและความเร็วของกระแสน้ำตลอดจนกระทั่งสั่นสะเทือนที่เกิดจากเหยื่อผู้ล่าและมีสิ่งมีชีวิตประเภทเดียวกันที่เคลื่อนที่ผ่านน้ำ ระบบเคมีกับความรู้สึกในฉลามน้ำเงินประกอบด้วยการรับรส การดมกลิ่น ซึ่งเป็นความรู้สึกทางเคมีทั่วไป การทำงานต่างๆ เช่นการสื่อสาร การสืบพันธุ์ และการตรวจจับอาหาร ล้วนเชื่อมโยงกับกลิ่นการรับรส ส่วนใหญ่เกี่ยวข้องกับการกินอาหาร และเกี่ยวข้องกับการใช้ปุ่มรับรส ในการประมวลผลอาหาร และประเมินความน่ารับประทาน ผ่านการสัมผัสโดยตรง ซึ่งมักจะส่งผลให้ตัดสินใจกลืนหรือปฏิเสธอาหาร ฉลามสีน้ำเงินสามารถตรวจจับไฟฟ้าอ่อนๆ ที่เกิดจากวัตถุที่ไม่มีชีวิต และสัตว์อื่นๆ ผ่านตัวรับพิเศษ ฉลามเหล่านี้ใช้ประสาทสัมผัสทางไฟฟ้า เพื่อระบุตำแหน่งและจับเหยื่อ เมื่อเรารู้ระบบสัมผัสของฉลามสีน้ำเงินกันแล้ว เดี๋ยวเราจะมารู้วงจรชีวิตของฉลามน้ำเงินกันค่ะ ว่าเป็นยังไง ถ้าเพื่อนๆอยากรู้แล้วแล้วก็เดี๋ยวเราไปเริ่มฟังกันเลยค่ะ ฉลามสีน้ำเงินเป็นปลาที่ออกลูกเป็นตัว มีรกเป็นถุงไข่แดง โดยออกลูกครั้งละ สี่ถึงหนึ่งร้อยสามสิบห้า ตัวต่อครอก จากการตั้งครรภ์ เก้าถึงสิบสอง เดือน หลังจากคลอดลูกฉลามตัวเล็ก จะถูกปล่อยทิ้งไว้ในบริเวณเพาะเลี้ยง เพื่อให้เจริญเติบโตด้วยตนเอง บริเวณเพาะเลี้ยงเหล่านี้เป็นสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัย เหมาะสำหรับทารกแรกเกิดในช่วงเดือนแรกๆของพวกมัน ตัวเมียจะโตเต็มที่เมื่ออายุ ห้าถึงหก ปี ในขณะที่ตัวผู้จะโตเต็มที่เมื่ออายุ สี่ถึงห้า ปี เมื่อเรารู้วงจรชีวิตของฉลามน้ำเงินแล้ว เดี๋ยวเราจะมารู้ที่อยู่อาศัยของฉลามน้ำเงินกันค่ะ ฉลามสีน้ำเงินเป็นฉลามในมหาสมุทรและทะเลที่พบได้ทั่วโลกในน่านน้ำลึกในเขตอบอุ่นและเขตร้อน จากผิวน้ำจนลึกได้ถึง สามร้อยห้าสิบ เมตร มันอาศัยอยู่ทางเหนือไกลถึงนอร์เวย์และทางใต้ใกล้ถึงชิลี ฉลามน้ำเงินพบได้ในนอกชายฝั่งของทุกทวีป ยกเว้นแอนตาร์กติกา เมื่อเรารู้ที่อยู่อาศัยของปลาฉลามสีน้ำเงินกันแล้ว เดี๋ยวเราจะมารู้การอพยพย้ายถิ่นฐานของปลาฉลามน้ำเงินกันค่ะ ถ้าเพื่อนๆอยากรู้แล้วแล้วก็เดี๋ยวเราไปเริ่มฟังกันเลยค่ะ ฉลามน้ำเงินเป็นสัตว์ที่อพยพย้ายถิ่นฐานบ่อย โดยเดินทางเป็นระยะทางไกล ข้ามน่านน้ำเขตอบอุ่นและเขตร้อน การอพยพย้ายถิ่นของฉลามน้ำเงินเหล่านี้ได้รับอิทธิพลจากการเปลี่ยนแปลงตามฤดู ความพร้อมของเหยื่อ และความจำเป็นของสภาพแวดล้อมที่เหมาะสม ฉลามน้ำเงินเหล่านี้เคลื่อนไหวทั้งได้ในแนวนอนและแนวตั้ง พฤติกรรมการว่ายน้ำของฉลามจะแตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับช่วงเวลาของวัน ในช่วงเวลากลางวัน ฉลามน้ำเงินเคลื่อนไหวด้วยอัตราเฉลี่ย หนึ่งจุดสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมง และในช่วงเวลากลางคืน ฉลามน้ำเงินจะเคลื่อนไหวได้มากขึ้น โดยมีอัตราการเคลื่อนไหวเฉลี่ย หนึ่งจุดแปด จนถึง สองจุดแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมง ฉลามสีน้ำเงินจะเคลื่อนไหวมากที่สุดในเวลากลางคืน ในช่วงเวลากลางวัน ฉลามสีน้ำเงินมักจะอยู่ในน้ำลึกประมาณ สามสิบ เมตร ในขณะที่ในช่วงเวลากลางคืน ฉลามสีน้ำเงินจะลงน้ำไปลึกกว่านั้นเล็กน้อย ประมาณ สี่สิบ เมตร ฉลามน้ำเงินส่วนใหญ่จะอยู่ระดับความลึกของน้ำที่ สิบแปด ถึง สี่สิบสอง เมตร พฤติกรรมของฉลามน้ำเงินยังได้รับอิทธิพลจากอุณหภูมิของน้ำด้วยค่ะ โดยชอบอุณหภูมิที่ประมาณ สิบสี่ ถึง สิบหก องศาเซลเซียส แม้ว่าจะพบฉลามน้ำเงินในน้ำที่มีอุณหภูมิระหว่าง แปด ถึง สิบเจ็ด องศาเซลเซียสก็ตาม ฉลามน้ำเงินมักจะว่ายน้ำใกล้ผิวน้ำในช่วงเดือนที่อากาศเย็นกว่า แต่พฤติกรรมดังกล่าวจะลดลงในช่วงเดือนที่อากาศหนาวที่สุดหรืออุ่นที่สุด ซึ่งอาจเกิดจากการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิผิวน้ำ เดี๋ยวเราจะมารู้การให้อาหารของปลาฉลามสีน้ำเงินกันค่ะ ถ้าเพื่อนๆอยากรู้แล้วแล้วก็ เดี๋ยวเราไปเริ่มฟังกันเลยค่ะ การให้อาหารของปลาฉลามสีน้ำเงินมีดังนี้ค่ะ ปลาหมึกเป็นเหยื่อที่สำคัญที่สุดสำหรับปลาฉลามสีน้ำเงิน แต่แหล่งอาหารของพวกมันยังรวมถึงสัตว์ที่ไม่มีกระดูกสันหลังอื่นๆอีกด้วยค่ะ อย่างเช่น ปลาหมึกกระดอง ปลาหมึกยักษ์ ปลาหมึกยักษ์ทะเล กุ้งมังกร กุ้ง ปู ปลากระพงปากยาว ปลาทูน่า และนกทะเล บางครั้งคราวอาจเป็นนกนางแอ่นด้วยค่ะ เมื่อเรารู้อาหารของปลาฉลามสีน้ำเงินกันแล้ว เดี๋ยวเราจะมารู้นักล่าของปลาฉลามสีน้ำเงินกันค่ะ ฉลามน้ำเงินที่มีอายุน้อยและตัวเล็ก อาจถูกฉลามที่ตัวใหญ่กว่า เช่น ฉลามขาว ฉลามเสือ วาฬเพชฌฆาต สิงโตทะเลแคลิฟอร์เนีย แมวน้ำช้างเหนือ และแมวน้ำขนแหลมจับกินเป็นอาหารได้ค่ะ แม้ว่าฉลามน้ำเงินจะมีการมองเห็นแบบสองตาที่ยอดเยี่ยม และความสามารถในการมองเห็นล่วงหน้าต่อเมื่อไล่ล่าเหยื่อ แต่การวิจัยระบุว่าฉลามสีน้ำเงินไม่เก่งในการมองเห็นนักล่า ที่เข้ามาจากด้านหลังเสมอไป ตามการทดลองพบว่ามุมโจมตีที่ดีที่สุดของนักล่าขนาดใหญ่ เมื่อไล่ล่าฉลามน้ำเงินคือจากทิศทางหาง ซึ่งจะทำให้นักล่าอยู่ในตำแหน่งที่จะโจมตีครีบหางของฉลามสีน้ำเงินได้ และทำให้ฉลามสีน้ำเงินเคลื่อนไหวไม่ได้ อย่างไรก็ตาม ฉลามสีน้ำเงินไม่ได้ไร้ทางสู้โดยสิ้นเชิง เมื่อเข้าใกล้ด้วยทางครีบหาง เนื่องจากสามารถปรับประสิทธิภาพการหลบหนีได้ตามระยะ การตอบสนอง ระยะทางที่ไกลออกไป และพยายามว่ายน้ำหนีด้วยความเร็วสูงอย่างต่อเนื่อง ฉลามสีน้ำเงินมักจะเบี่ยงเบนความสนใจนักล่าด้วยการหันอย่างฉับพลัน และเร่งความเร็วเป็นช่วงสั้นๆ เพื่อใช้ในการหลบหนีค่ะ ความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับฉลามสีน้ำเงิน มนุษย์มักจับปลาฉลามสีน้ำเงินเอามาเพื่อใช้ประโยชน์ต่างๆ อาทิเช่น เนื้อฉลามน้ำเงินสามารถรับประทานได้ โดยจะรับประทานสด ตากแห้ง รมควันเค็ม และนำไปทำปลาป่นค่ะ เช่น สารปลอด และสารตะกั่วสูงค่ะ ส่วนหนังปลาฉลามสีน้ำเงิน นิยมเอามาใช้เป็นเครื่องหนัง ครีบฉลามเอามาใช้ทำซุปหูฉลาม และตับฉลามเอามาใช้ทำน้ำมันค่ะ การกักขังและการเพาะพันธุ์ของปลาฉลามสีน้ำเงินมีดังนี้ค่ะ ฉลามสีน้ำเงินนั้นค่อนข้างเลี้ยงง่าย และเก็บไว้ในที่เพาะเลี้ยงได้ง่ายค่ะ ส่วนปัญหาหลัก ดูเหมือนว่าจะเป็นการขนส่งปลาฉลามตัวใหญ่ค่ะ ฉลามสีน้ำเงินตัวเล็กที่มีขนาดยาว หนึ่ง เมตร สามารถขนส่งไปที่พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำได้ง่าย แต่การขนส่งฉลามน้ำเงินตัวใหญ่จะยุ่งยากมากกว่าค่ะ อย่างไรก็ตาม ฉลามสีน้ำเงินที่มีขนาดเล็กนี้ เมื่อถูกนำเข้าไปในพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำ ฉลามเหล่านี้มีความเสี่ยงสูงต่อการโดนนักล่าฉลามชนิดอื่นๆ ที่ถูกเลี้ยงเอาไว้ด้วยกันค่ะ เช่น ฉลามหัวบาตร ฉลามแนวปะการังสีเทา ฉลามหาดทราย และฉลามเสือทรายจับกินเป็นเหยื่อได้ค่ะ เดี๋ยวเรามารู้การอนุรักษ์ของปลาฉลามสีน้ำเงินกันค่ะ ฉลามน้ำเงินคิดเป็นประมาณร้อยละ แปดสิบห้า จนถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของปลาน้ำจืดทั้งหมดที่ถูกจับโดยการประมงในมหาสมุทรค่ะ และในปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ไอ ยู ซี เอ็น ได้กำหนดสถานภาพให้ปลาฉลามสีน้ำเงินเป็นสัตว์ที่ใกล้สูญพันธุ์ ซึ่งในปัจจุบันฉลามสีน้ำเงินอยู่ระหว่างการเสนอรายชื่อเป็นสัตว์ป่าคุ้มครอง เพื่อเข้าบรรจุตามกฎหมายคุ้มครองสัตว์ป่าค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆ สำหรับเกร็ดความรู้ที่เกรซนำมาเล่าให้เพื่อนๆฟัง เพื่อนๆชอบกันไหมคะ ตอนนี้รูปของเกรซก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปให้เกรซด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย